พร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้สวัสดีพร้อมกันนะคะ ฟังสัญญาณครูนะคะ1 2 3 สวัสดีค่ะ ไม่รอช้านะคะ เชิญรับชมรับฟังการแสดงของน้องอนุบาล1/2ได้เลยค่ะ
อยู่ๆก็มาหวานใจ เอาอกเอาใจกับเธอ มาออดมาอ้อนอย่างนั้นฉันก็ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นไม่ยิงมุกเก่าฉันว่าฉันเข้าใจเธอไม่ผิดนะ เมื่อทำแบบนี้ไม่น่าไว้ใจ เธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงพอรู้กันเธอมีแผนการ แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไร เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นไม่ยิงมุกเก่า ฉันว่าฉันเข้าใจเธอไม่ผิดนะ เมื่อทำแบบนี้ไม่น่าไว้ใจ เธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงพอรู้กันเธอมีแผนการ แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไรอยู่
ค่ะประชาสัมพันธ์ไปยังน้องอนุบาล2/2นะคะพบคุณครูจงด้านหลังเวทีในเวลานี้ด้วยค่ะ
รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตา มีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไรอยู่
น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งหน่อยค่ะ น่ารักมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวขอบคุณพร้อมกันค่ะลูกหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลงเวทีด้านนี้เลยค่ะ แล้วก็ไปเก็บภาพสวยๆด้านล่างนะลูกนะ